ตอนที่
มาเลยระวังรถหน่อย
ปี แล้วนะครับ ผมก็
พี่ครับ
ทำหน้าที่ของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรอยู่ที่เจนีวาสวิตเซอร์แลนด์นะครับก็เลยทำให้ไม่มีโอกาสได้มาอยู่ร่วมกับพวกท่านในบรรยากาศณวันนั้นนะครับแต่ว่าก็อยากจะใช้โอกาสนี้ครับในการขอบคุณ The People นะครับแล้วก็กับรางวัลนะครับ Popular of the Year ของปีนี้ที่ได้มอบความไว้วางใจให้ผมนะครับรู้สึกเป็นเกียรติรู้สึกดีใจนะครับแล้วก็รู้สึกขอขอบคุณพี่น้องประชาชนที่ ให้ความไว้วางใจที่ให้ผมได้เป็นคะแนนอันดับหนึ่งกับงานของวันนี้ของงานของ The People ตอนนี้ด้วยนะครับคือการ Go Beyond Borders ของคนที่ต้องการที่จะ สร้างความเปลี่ยนแปลงในสังคมนะครับไม่ว่าจะเป็นในแง่ของ ความคิดสร้างสรรค์ที่ สังคมหรือประเทศถวิลหา หรือเป็นเรื่องของนวัตกรรมใหม่ๆ ที่โลกถวิลหาที่ประเทศถวิลหาพวกนี้เนี่ยมันต้อง go beyond ทั้งนั้นนะครับเพราะฉะนั้นการที่เราจะ go beyond อะไรบางอย่างได้เนี่ยเราต้องยอมรับเห็นความคิดที่หลากหลายได้ผมต้องการที่จะเป็นสะพานเชื่อม สำหรับคนที่อยากจะ go beyond ที่อาจจะ go ไปคนเดียวหรือไกลเกินไปหรือคนที่ ไม่เคยคิดที่จะก้าวข้ามมาเพราะว่าสบายอยู่แล้วกับพื้นที่ที่ตัวเองอยู่แต่ถ้าเราไม่ ทำงานร่วมกันแล้ว go beyond ในชั่วโมงหรือเวลาที่เราต้องการจะ go beyond สักวันหนึ่งเราจะต้องโดนบังคับให้เคลื่อนที่แล้วก็ไป go beyond ในที่ที่เราไม่ควรจะไปหรือว่าที่ที่เราไม่ได้อยากจะไปเป็นคนที่ต้องมีความทั้งมีความกล้าหาญแล้วก็ประนีประนอมในคนคนเดียวกันในลักษณะที่ว่าคุณก็ต้องยอมรับว่ามันอยู่ในสังคมเราอยากจะก้าวข้ามอะไรใหม่ๆแต่ถ้าเกิดมันไม่มีคนไปกับคุณด้วยเนี่ยมันก็ไม่สามารถที่จะทำให้คำว่าก้าวข้ามไป go beyond เนี่ยมันเป็นสิ่งที่มีความหมายต่อคนทุกคนมันก็มีความหมายต่อคุณคนเดียว ผมก็ไม่รู้ว่าคนที่ฟังอยู่จะเป็นใครแต่ว่าผมก็คิดว่าแต่ละคนก็มี border ของตัวเองได้แต่ว่าการเป็นผู้นำที่ดีที่สุดก็คือการที่ทำให้แต่ละคนเนี่ยรู้ว่า border ของตัวเองคืออะไรแล้วก้าวข้ามพร้อมกันแล้วก็มองไปในทิศทางเดียวกันให้ได้ก็ขอขอบคุณครับแล้วก็ขอสัญญาว่าจะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังไม่ว่าในอนาคต